Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับสัปดาห์นี้เลยขออยู่กับหนังสือเล่มนี้เลยนะครับคำตอบของความสุขของคุณนิ้วกลมนะครับ วันนี้จะชวนคุยตอนที่คุณนิ้วกลมเขียนเป็นบทสรุปที่ชื่อว่าคำตอบของใจที่ดีนะฟังชื่อแล้วก็น่าคุยนะครับ ชื่อมันคือใจที่ดีนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ คุณนิ้วกลมเขียนไว้บอกว่ามองเห็นความแปรเปลี่ยนของอารมณ์ ความรู้สึก ผมว่านะอารมณ์เนี่ยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองเห็นนะหรือเราตระหนักรู้จากอารมณ์นั้นเนี่ยมันจะทำให้ดีกรีหรือว่าความเข้มข้นของอารมณ์นั้นเนี่ยลดลงจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักเวลาเราคุยกับ หรืออ่านหนังสือหรือคุยกับคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ การดูแลจิตใจแล้วกันนะเขาจะเตือนแบบเสมอ สมมุติว่าอารมณ์โกรธเนี่ยมันมีความ intense หรือมันมีความเข้มข้น เราห้ามไม่ได้ครับบอกอย่าโกรธสิมันห้ามได้ก็ดีห้ามก็ห้ามได้มันก็ไม่โกรธแล้วดิใช่ไหมบางทีมันปื๊ดขึ้นมาเลยนะมันโกรธขึ้นมาเลยเนี่ย วิธีที่ทำให้อารมณ์โกรธเนี่ยลดความเข้มข้นลง คือการตระหนักรู้ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธ เหมือนกันเลยฮะ ทุกอารมณ์อะถ้าเกิดเราตระหนักรู้ปุ๊บเนี่ยความโกรธมันจะลดลง ความเศร้าเหมือนกัน เศร้ามากแบบเศร้าจริงๆแต่ถ้าเกิดเราเริ่ม detach ตัวเองก็คือเริ่มเอาตัวเองออกมาจากความเศร้า แปลว่าวิธีการเอาออกมาไม่ใช่อยู่ดีว่าห้ามเศร้าห้ามเศร้าห้ามเศร้าห้ามไม่ได้มันเศร้า แต่ว่าให้เราตระหนักรู้ว่า ตอนนี้เรากำลังเศร้า แล้วจะดีกว่านั้นนะเราจะเริ่มรู้ว่าความเศร้ามันมาแล้วมันก็จะหายไป ความโกรธมันมาแล้วก็จะหายไป แต่จริงๆเนี่ยมันใช้ได้กับทุกอารมณ์นะความสุขก็เป็นนะแต่ว่าปกติความสุขเราไม่ค่อยอยากที่จะแยกออกจากความสุขนะเราไม่อยากจะลดดีกรีของความสุขใช่ไหมแต่ถ้าเราตระหนักรู้เนี่ยผมเชื่อว่าเหมือนกัน ถ้าแบบโอ๊ยกำลังมีความสุขมากๆเราตระหนักรู้ว่านี่คือความสุขนะอะไรเงี้ยความสุขมันจะลดลงก็ได้ แต่เราก็ไม่ค่อยได้ทำส่วนใหญ่เราจะใช้เทคนิคนี้กับอารมณ์เชิงลบ ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดนะครับ อ่ะอันที่2นะหัวใจที่ดีเนี่ย คนที่มีรักมอบให้2สิ่งนี้ดียิ่งเสียกว่าโชคนะครับ คือหัวใจที่ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะเป็นจิตใจดีๆ ในทุกมุมนะในหลาย ๆ ด้านนะครับ แล้วคนที่มีรักมอบให้เนี่ยคือมีคนที่เรารักหรือว่าคนที่เขารักเรานะครับ เป็นคนที่อยู่รอบรอบตัวเรานะครับ หรือเรารู้จักคนแบบนี้ คุณนิ้วกลมบอกว่า 2 สิ่งนี้ดีกว่ายิ่งกว่าโชคอีกนะถ้าคุณมีทั้งหัวใจที่ดี แล้วคุณก็มีคนที่มีรักเนี่ยมอบให้ด้วยเนี่ยคือสุดยอดละนะครับ อันที่3นะครับรื้อรั้วหัวใจออกใจจะกว้างขึ้นอยู่ง่ายขึ้น รั้วหัวใจคืออะไรครับ คือข้อต่างๆ เขาเรียกว่าข้อจำกัดต่างๆ ที่เราเซตไว้ในใจว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่จุดๆๆเพราะฉะนั้นฉันจะไม่จุดๆๆคือทุกอย่างเนี่ยคือไม่ผิดหรอกนะฮะที่เราจะมีกฎ มีความเชื่อมีอะไรต่างๆ แต่ว่าถ้าคุณเริ่มเป็นรั้วที่มันแน่นเข้าเรื่อยๆ คุณจะทำอะไรไม่ได้เลย คุณสมมุตินะยกตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างนอกหนังสือนะครับ คุณมีรั้วหัวใจในเรื่องของการหาคู่ คู่ฉันเนี่ยนะจะต้องคิดเหมือนฉัน จะต้องทำแบบนี้เท่านั้น ทำแบบนั้นฉันรับไม่ได้ทำแบบนี้ก็ไม่ถูกไม่ดี เราจะเห็นคนรอบตัวเราไม่ดีหมดเลยอย่างนี้คนแบบนี้มีคู่ยาก หรือถ้ามีก็ทะเลาะกันบ่อย หรือไม่ต้องคู่ก็ได้ฮะเวลาเรามองคนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่มองคนดียากอะ คือพูดง่ายๆว่าเราจะไปจับจ้องข้อเสีย สมมุติว่าเขาดีกับเราตอนแรก สมมุติ เอาปีแรกแล้วกันนะอยู่ด้วยกันเนี่ยโอ้ยดีไปหมดเลย แต่เดี๋ยวมันอยู่ด้วยกันสักพักนึงมันจะมีข้อเสียโผล่ขึ้นมา แต่ว่าคนที่เขามองโลกที่แคบมันมีรั้วหัวใจที่มันเข้มข้นเนี่ยเขาจะบอกว่านี่ไงลายออกแล้ว พออยู่มานานเลยรู้เลยเนี่ยคือลายออกอะคือคนเราไม่มีใครหรอกที่เขาจะ perfect กับเรา 100% มดเขาดี 10 อย่างไม่ดีอยู่อย่างนึงแต่เราโฟกัสไอ้อย่างที่ไม่ดีที่มันโผล่ขึ้นมานี่ไงลายออกนี่ไงโอ้แต่ก่อนไม่เคยมีเลยนะจริงๆเขามีมาตั้งนานเรายังไม่เห็นนะ แล้วจะถามว่า คุณจะหาคนที่แบบว่า อยู่ด้วยกัน100 ปี 10 ปี 20 ปี ไม่มีอะไรที่ขัดใจเราเลยยากมาก แต่ถ้าบางคนเนี่ยเห็นอะไรขัดใจเรานิดนึงเราถือว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีแล้ว อย่างเงี้ยรอบตัวเราหาคนดียากครับ จะไปเจอใครล่ะครับ เดี๋ยวคุณก็จะเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นโผล่ขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะเจอคนดีดียังไงก็ตามนะ เดี๋ยวมันก็จะเจอหนึ่งสมมุติเขาดี100อย่าง เขาไม่ดีอย่างหนึ่งคุณก็จับเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยนิสัยไม่ดี คุณใช้คำว่านิสัยไม่ดีเลยนะทั้งที่จริงๆอีก 99 อย่างนี่คือดีดีนะ แต่ว่ามี 1 อย่างที่มันไม่ดี ซึ่งคุณจะหาคนดี 100% น่ะยากครับ มาข้อถัดไปนะครับ คุณนิ้วกลมเขียนไว้ว่า ความคาดหวังคือภาชนะของใจยิ่งขยายขนาดยิ่งทุกข์น้อยนะครับ คืออย่างที่บอกนะ คือพูดง่ายเหมือนใจกว้างใจแคบอะนะครับ ถ้าเราแบบ จะเรียกว่าอะไรอะ แคบอะใจแคบเนี่ยเราก็ทุกข์เยอะ เพราะว่าเราก็ จะได้บอกว่าเราอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ต้อง specific อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เฉพาะเจาะจงถ้าเกิดไม่ได้ตาม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี 10 ข้อเนี่ยเราจะไม่มีความสุขเลย ผมว่า ลำบากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเหมือนภาชนะนะขนาดภาชนะของใจเนี่ยใจเรากว้างกว่านี้ เฮ้ยอันนี้ก็พอได้นะ เฮ้ยอันนี้มันก็แหม จะให้มันถูกใจเราสัก 100% มันก็ไม่ใช่หรอก อันนี้เรายอมรับได้นะครับเราจะเริ่มเข้าใจโลกมากขึ้น หรือว่าเข้าใจลักษณะของคนมากขึ้นเนี่ย เราก็จะมีความทุกข์น้อยลงนะผมไม่ได้บอกว่าห้ามคาดหวังอะไรเลยนะ คาดหวังได้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณคาดหวังแบบสูงลิบลิ่วแล้วก็ specific หรือว่าเฉพาะเจาะจงเต็มที่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น แฟนเราต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นไม่งั้นเรารับไม่ได้เนี่ย คุณก็รับไม่ได้ทั้งนั้นนะมันหาคนที่คุณจะรับได้น้อยนะครับ ข้อถัดไปเป็นข้อที่เกี่ยวเนื่องกับข้อนี้เลยฮะ คาดหวังกับชีวิตลดลงเป็นที่ว่างให้กับความสุข ผมจะต้องบอกว่าบางทีบางคนนะครับ คือชีวิตดีนะ แต่เขากลับมองชีวิตเขาไม่ดี เหตุผลง่ายๆ คือเขาคาดหวังชีวิตเขา100เต็ม ถ้าเกิดคุณคาดหวังชีวิต100เต็ม จริงๆชีวิตคุณนะ95 เขาจะเป็นคนที่ผิดหวังครับ เพราะว่ามันไม่ถึง100สิ่งที่เขาโหยหาคือขาดไป 5 ขาดไป 5 ชีวิตแย่จังเลย แล้วเขาก็จะบ่นกับคนทั่วไปเลยนะว่าชีวิตเขาเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่าเขาขาดไป 5 ถามว่าขาดจริงไหมใช่ชีวิตเขาไม่ perfect ขาดจริงอย่างที่เขาพูดเป๊ะเลย แต่ใจเขาอะมันไปโฟกัสส่วนที่ขาด มันไปโฟกัสส่วนที่มันหายไป 5 ไอ้ที่ได้มา 95 เขาลืมไปเลยนะ แล้วด้วยความแบบรู้สึกของเขาจริงๆนะ คือเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นชีวิตที่แย่ ชีวิตเขาเป็นชีวิตที่ไม่ดีเลย เต็มไปด้วยความทุกข์เขาพูดแบบนี้แบบคือไม่ได้โกหกนะครับ ไม่ได้แกล้งไม่ได้อะไรนะเขาคิดแบบนั้นจริงๆนะว่า เขาชีวิตเขามันแย่ เพราะว่าเขาขาดไป 5 แต่เขาลืมไปว่าชีวิตเขามี 95 ต่างกันอีกคนหนึ่งชีวิตมี 60 แต่มีความสุขมากเลยเพราะเขามอง 60 ที่เขามีฮะเขาไม่ได้มอง 40 ที่เขาขาดครับ เพราะนั้นบางทีมันก็ดูแปลก คน 60 เนี่ยยิ้มล่ามีความสุข คน 95 ทุกวันเลย เศร้าไม่มีความสุขเลยทำไมชีวิตฉันแย่แบบนี้ มันต่างที่ mindset ครับ ต่างที่การมองครับ 95 ไปมองว่าตัวเองขาด 5 60 เนี่ยมองว่าตัวเองมาตั้ง 60 แล้วเขาไม่เคยมองว่าตัวเองขาด 40 เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมานะครับ ถ้าเราคาดหวังชีวิตให้มันน้อยลงอ่ะ คุณไม่ต้อง100ก็ได้ปะคุณ 95 เนี่ย คุณเหลือเฟือแล้วนะมันเป็นชื่อหนังสือที่ผมเขียนนะ แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ 95 นี่เกิน 60 มาไม่รู้จักเท่าไหร่แล้วถ้าเทียบคุณเทียบกับคนอื่นเนี่ย แต่คนกลุ่มนี้คนที่แบบว่า 95 เลยไม่มีความสุขเนี่ย เขาจะบอกเวลาบอกเขาให้คุณลองไปดูคนอื่น 60 เขาจะไม่ค่อยฟังนะเขาจะไม่สนใจว่าคนอื่นเขาแย่ยังไงฉันไม่อยากฟัง ฉันอยากจะทุกข์อ่ะคือบางทีจิตใจเขาแบบไปจับกับความทุกข์ซะจนเคยชินอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกเขาบอกว่าคุณดูคนอื่นสิเขายัง 60เขายังยิ้มกันเลยเขายังมีความสุขเขาจะไม่ฟังเลยเขาจะปิดเลยเขาจะรู้สึกว่าแต่ฉันขาด5คือใจเขาไปจับกับความทุกข์อ่ะมันก็ยากอ่ะเพราะว่าเขาไปโฟกัสความทุกข์มาตลอดชีวิตมันนั้นนี่เขาจะอยู่กับความทุกข์ได้ง่าย ถ้าวันไหนไม่ทุกข์เขาจะรู้สึกแปลกๆอ่ะเขาต้องมันต้องมีอะไรที่มันทำให้เขาทุกข์อ่ะ อันนี้ก็พูดยากเหมือนกันนะคือมันเป็นแบบนั้นแล้วคนอื่นก็จะมองเขาแบบว่าเฮ้ย จะทุกข์ทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะ ว่าเขามองสิ่งที่ขาดไงนะครับ ไปดูอีกอันนะครับ หัวใจมั่นคงต้องการประสบการณ์และสติ ผมว่าการมีจิตใจที่มั่นคงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆต่อใจเรานะครับ มันเหมือนชื่อตอนนี้คำตอบของใจที่ดีเนี่ยใจที่ดีอย่างหนึ่งคือใจที่มันไม่หวั่นไหว เป็นใจที่มันมั่นคง ถ้าใครหวั่นไหวบ่อยเนี่ยคือหวั่นไหวไม่ได้ผิดหรอกนะครับแต่ว่าใจมันแกว่งอ่ะมันจะแบบอันนี้ดีไหมหรืออันนี้ดีกว่าเอ้เราทำอย่างนี้ถูกหรือเปล่านะอะไรเงี้ยใจแบบนี้มันจะไม่ค่อยมั่นคงแล้วไม่มั่นคงมันค่อยมีความสุขอ่ะ มันจะเต็มไปด้วยความสงสัยความกลัวความหวาดระแวงอะไรเต็มไปหมดเลย แต่คราวนี้ อยากใจมั่นคงเนี่ย มันคือประสบการณ์เนาะ พูดอันนี้ก็พูดยากนะประสบการณ์ก็ต้องผ่านชีวิตมาระดับหนึ่งอ่ะคนเขาถึงบอกคนอายุเยอะเนี่ยจะมีใจที่มั่นคงกว่าคนอายุน้อยโดยส่วนใหญ่นะแต่ว่าไม่ได้ทุกคนนะบางทีคนบางคนก็อายุเยอะแต่ใจไม่มั่นคงก็มีครับ อย่างเมื่อกี้คนที่ผมเล่าให้ฟังนะที่บอกว่าเป็นตัวอย่างนะว่าที่แบบว่า95แล้วยังรู้สึกทุกข์อยู่เพราะว่าขาดอยู่5เนี่ย คนกลุ่มนี้เขาก็ใจไม่มั่นคงก็จะรู้สึกว่าชีวิตเขาแย่จังเลยแบบแย่ตั้งแต่เด็กๆแย่ตั้งแต่ตอนโตแย่จนเป็นผู้ใหญ่จนกระทั่งเขาอายุเยอะเนี่ยเขาแย่มาตลอดชีวิตเพราะว่าเขามองไอ้5ที่ขาดไป เขามองที่5แล้วใจเขาจะแบบว่าทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยทั้งที่จริงมีหลายอย่างในมิติของชีวิตเขาที่ดีกว่าคนอื่นแต่ว่า เขาอยากมองข้ามมันอ่ะคือผมก็ไม่รู้ว่าหลักจิตวิทยามันคืออะไรแต่ว่าเขาไม่อยากโฟกัสเรื่องนั้นนะเขาอยากโฟกัสสิ่งที่เขาขาดมากกว่าเพราะนั้นเนี่ยโดยสัตว์จริงของเขานะมุมมองเขาคือเขาจะมองชีวิตเขาแย่มาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต จนอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ อันที่2คือสติฮะคือนอกจากประสบการณ์แล้วเนี่ยสติเนี่ยจะทำให้ใจมั่นคง อยู่กับปัจจุบันฮะรู้จักตัวเองนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็ต้องฝึกพวกนี้มันก็มีหนังสือที่ฝึกเรื่องของสติประสบการณ์ก็คือต้องผ่านประสบการณ์มาแหละนะครับแล้วก็ฝึกเรื่องสติให้เยอะๆถ้ามีสติเยอะๆใจก็จะมั่นคงซึ่งก็จะเป็นใจที่ดี อีกอันนะครับ อยู่กับความจริงเจ็บน้อยกว่าความฝันที่ไม่มีอยู่จริง คือมันเป็น concept หรือว่าแนวคิดของการยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้แปลว่าเราจะไม่พัฒนาตัวเองหรือไม่ทำอย่างอื่นนะครับนั่งยอมรับอย่างเดียวไม่ใช่นะ แต่ว่าบางทีเราต้องยอมรับอันนี้ยกตัวอย่างความสัมพันธ์กันแล้วกันเนาะ สุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์มันก็มีทั้งเป็นไปอย่างที่เราคิดเนาะ กับไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิด แต่บางคนเนี่ยหลอกตัวเอง แฟนไม่รักแฟนทิ้งไปแล้วเนี่ยก็ยังหลอกตัวเองว่าเขารักเราอยู่เขารักเราอยู่นี่อย่างนี้ก็เรียกความฝันที่ไม่มีอยู่จริงฮะ แล้วมันเจ็บนะ ถึงแม้เราจะหลอกตัวเองว่าเขารักเราอยู่ก็ตามแต่ว่าเขาไม่ได้รักเราไง ยอมรับว่าเขาไม่ได้รักเราเนี่ยเจ็บแต่มันดีกว่าหรือน้อยกว่า การที่ไม่ยอมรับแล้วก็ทู่ซี้ฝันไปเรื่อยๆ ว่าเขาต้องกลับมา วันหนึ่งเขาต้องกลับมา ฉันจะรอเขาตลอดอะไรเงี้ยบางทีมันเข้าใจแหละมันก็ยากนะแต่ว่ายอมรับความจริงเนี่ยบางทีมันเจ็บแหละแต่มันหายเขาจะบอกเจ็บแล้วจบอ่ะที่ครั้งหนึ่งมันเป็นคำฮิตนะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนพูดละ คือเจ็บแต่จบอ่ะคือมันเจ็บแล้วก็จบเลยมันก็ยอมรับแล้วก็ move on move on ก็คือไป เดินหน้าชีวิตต่อไปนะครับ อีกอันครับ ปัญหาไม่ใช่ความทุกข์ครับ แก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็ยอมรับ จริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงนะ มันมีปัญหาแล้ว คนก็จะทุกข์จังเลยแบบมันก็มีปัญหาทำยังไงดีแก้ไม่ได้อะไรเงี้ย แก้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับ ถ้าเราทำใจได้นะครับ จริงๆมีคนบอกว่าถ้าปัญหาแก้ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาตั้งแต่ต้นละ ปัญหามันต้องแก้ได้จริงปะไม่งั้นจะเรียกว่าปัญหาทำไมอ่ะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกไม่ใช่ปัญหาถูกปะ เพราะมันแก้ไม่ได้ คุณจะเป็นปัญหาได้ไง มันแก้ไม่ได้ มันก็ต้องปล่อยใช่ไหมก็คือต้องยอมรับแหละ ความทุกข์เกิดจาก ปัญหามันแก้ไม่ได้แล้วคุณไม่ยอมรับ ส่วนปัญหาแก้ได้ก็จัดการซะ ถ้าเกิดแก้ได้แล้วคุณนั่งเฉยๆก็เป็นปัญหาสิครับ ถูกไหมเพราะนั้นแก้ได้ทำแล้วไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ก็ต้องยอมรับ แต่เราไม่ได้แปลว่าจะไม่ทำนะครับ คือเราก็จะหาวิธีทางแก้อย่างที่เราควรจะหา สมมุติว่า เราทะเลาะกับแฟนเงี้ยมันเป็นปัญหาทะเลาะกันบ่อยมากเลย แก้ได้ไหมล่ะ ถ้าแก้ได้เช่นคุณต้องเปลี่ยนนิสัยคุณก็ต้องเปลี่ยน เฮ้ยไม่ได้เราผมไม่เปลี่ยนหรอก งั้นคุณก็ต้องให้แฟนคุณเปลี่ยนนิสัย ไม่ได้หรอกเขาไม่ยอมเปลี่ยน สุดท้ายคุณไม่เปลี่ยนเขาไม่เปลี่ยน คุณก็ต้องยอมรับอ่ะ มันก็ต้องต่างคนต่างไป อย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมองปัญหาแบบนี้ความทุกข์ก็จะลดลงนะครับ อีกข้อนะครับ แยกแยะปัญหาได้จะทุกข์น้อยลง ผมว่าปัญหามันมีหลายมิตินะครับ หลายองค์ประกอบ เมื่อกี้เราพูดถึงองค์ประกอบของการแก้ได้แก้ไม่ได้นะ control ได้หรือ control ไม่ได้นะ อะไรที่ control ได้หรือควบคุมได้เนี่ยก็จัดการ อะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง กับอีกอันนึงอ่ะคือในมุมของปัญหานี่ผมเพิ่มให้เลยนะว่ามันมีปัญหาใหญ่ ซึ่งมันแก้ดูจะแก้ยาก ถ้าคุณรู้จักแยกแยะ หรือซอยปัญหามันออกมาเป็นปัญหาย่อยๆเนี่ย คุณจะเริ่มแก้ง่ายขึ้น หรือแยกแยะอีกมุมนึงอันนี้ผมพูดต่อเลยนะ เช่นในมุมของปัญหาของใครอีกนะ บางทีมันเราสับสนไม่หมดเลยนะ เอาทุกอย่างรวบเป็นปัญหาของตัวคุณหมด บางทีมันไม่ใช่นะ บางอย่างไม่ใช่ปัญหาคุณด้วยซ้ำนะ เป็นปัญหาของคนอื่นนะ บางทีมีผมอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับเขาบอกว่า เนี่ยเวลาคนมาดูถูกเราอะว่าคุณไม่ได้เรื่องคุณแย่เนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ปัญหาเรานะปัญหาคนพูดนั่นแหละ นะครับ mindset คนพูดนั่นแหละมีปัญหานะครับ แต่ว่า anyway ครับเราลองมองในหลาย ๆ มุมดู ซึ่งผมยอมรับว่ายากถ้ามันเป็นปัญหาที่เราเผชิญอยู่ เราจะไม่ค่อยเราจะจมอยู่กับปัญหานั้นนะแต่ว่าถ้าคุณไปมองเห็นปัญหาของเพื่อนเนี่ยคุณจะรู้สึกหาทางแก้ได้ง่ายกว่าสังเกตไหมเราจะแนะนำเพื่อนได้ดีกว่าแนะนำตัวเอง เพราะว่าพอเราจมอยู่กับปัญหาเรามองไม่ออก แต่ถ้าเกิดคนอื่นมาช่วยมองเนี่ยเขาจะมองออกบางทีเรารับฟัง ข้อคิดเห็นจากคนที่เขารักเรานะเพื่อนพี่น้องพ่อแม่อะไรเงี้ยลองฟังดูฮะลองอธิบายหรือระบายก็ได้นะความคับข้องใจปัญหาที่คุณเผชิญอยู่เนี่ยให้กับคนที่คุณรักแล้วเขารักคุณเนี่ยคือคุณไปบรรยายไปเล่าให้กับคนที่คุณไม่รู้จักไม่ได้อยู่แล้วหรือว่าถ้าเกิดไปบรรยายคนที่เขาไม่หวังดีกับเราก็อาจจะ ยุส่งหรือว่าทำอะไรไม่ดีก็ได้ใช่ไหมเอาคนที่คุณมั่นใจอะแฟนคุณหรือ คู่ชีวิตคุณหรือพ่อแม่พี่น้องลูกอะไรเงี้ยลองคุยดูบางทีคุณจะได้เห็นอีกมุมมองนึงแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหานี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้เป็นตอนอีกตอนนึงนะครับที่นำมาฝากชื่อตอนคือคำตอบของใจที่ดีนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับสัปดาห์นี้ขออนุญาตอยู่กับหนังสือเล่มนี้เลยเพราะว่ามันก็มีหลายเรื่องที่ผมว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ถ้าใครอยากซื้ออ่านนะพูดชื่อหนังสืออีกทีนึงคำตอบของความสุขของคุณนิ้วกลมนะครับมีจำหน่ายในร้านหนังสือทั่วไปแหละซื้อมา นานแล้วแหละนะครับแต่ไม่นานเกินปีนะฮะ ก็ได้อ่านจำได้ว่าออกหนังสือเล่มนี้คุณนิ้วกลมออกมาช่วงที่ทำทอล์กโชว์นะทำทอล์กโชว์แล้วก็ออกเล่มนี้มานะครับผมเสียดายนะวันนั้นติดภารกิจเลยไม่ได้ไปฟังทอล์กโชว์ของคุณนิ้วกลมแต่ว่าก็ชื่นชมแล้วก็ติดตามคุณนิ้วกลมมาตลอดนะครับ โอเคครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.